สวัสดีครับเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนวันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับผมเป็นกิจกรรมตัวละครนะครับมีตัวละครเก่ากลับมาให้ตามหาอีกครั้งนะครับมีทุกตัวเลยนะครับโดยทุกตัวเนี่ยเราสามารถหาได้จากการสุ่มแพ็คการ์ดซูเปอร์พรีเมียม200เพชรกับ600เพชรตรงนี้นะครับโดยอัตราการสุ่มเนี่ยบอกเลยว่าน้อยมากๆเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันที่หลังเนาะเราจะมาดูที่กิจกรรมตัวละครก่อนนะครับถ้าเรามีตัวละครแล้วอยากทำให้เป็น EVO นะครับในกิจกรรมนี้เราสามารถซื้อนะครับซื้อเท่านั้นไม่สุ่มสุ่มไม่ได้เนาะเป็นเงาอัญเชิญตัวละครตำนานนะครับหาได้จากแพ็คการ์ดนะครับไอเทมจำกัด ก็ราคาจะอยู่ตามนี้เลยนะครับ เงาอย่างเดียวเนี่ย349 บาทนะครับแล้วก็เป็นการ์ดแลกเปลี่ยน อัญมณี costume เนี่ยจะอยู่ที่729 บาทหรือซื้อ2อันเลยนะครับ899 บาท ก็ถือว่าราคาค่อนข้างสูงเนาะ นี่นะครับก็เอามาแลกได้เนาะใครมีงบนะครับแล้วก็อันนี้นะเป็นการแลกเปลี่ยน EVO แบบเลือกเนาะเราสามารถหาได้จากการซื้อเหมือนกันนะครับก็ซื้อ มันจะมีขายอยู่นี่ครับ 1,100 บาทได้1ใบเท่านั้นนะ ถ้าเราต้องการเนี่ยเราต้องตามหา4ใบนะครับ มันจะมีอยู่ในนี้อีกนะครับอีก1ใบ2ใบแล้วก็คือ ถ้าจะเอาจริงๆอ่ะเติมหนักมากนะ 2,900 ก็คือเติม4ครั้งอ่ะ เนี่ยเติมแพ็คเนี้ย4ครั้งคือแพงมากนะครับเพื่อจะได้ตัวละคร ระดับ EVO เท่านั้นนะได้แค่ EVO แบบเลือกนะครับก็คือได้ตัวข้างบนเนี้ยแบบเลือก EVO เนี่ยเท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องไปซื้อเงามาแลกอีกทีก็คือ แพงมากนะครับ <laughs> แล้วก็เป็นอีเวนต์อัญมณี costume เนาะเราก็ตามหาอันเนี้ยจากแพ็กเกจสุดคุ้มนั่นแหละนะครับก็เลือกซื้อได้เลยเนาะก็ถ้าเรามีอัญมณี costume ก็จะเพิ่ม cutscene ตอนเริ่มเกมแค่นั้นแหละนะครับกับเพิ่มความสามารถ1อย่างเนาะความสามารถเนี่ยจริงๆแล้วเป็นของแถมเฉยๆแหละ นะครับ ก็คือกิจกรรมเนี้ยเป็นกิจกรรม rerun นะครับที่ เหมือนเป็นของเก่านะแต่ราคาเดิมนะครับเหมือนเอาของเก่ามาขายราคามือหนึ่งเอาของมือสองมาขายราคามือหนึ่งนะครับ ก็ราคาเดิมมีที่ไหนนะครับขอบ่นหน่อย <laughs> จริงๆนะเกมนี้แล้วก็มีกิจกรรมเขาดาวด้วยจะมีแผนที่ใหม่เข้ามานะครับผมเป็นแผนที่ปาร์ตี้บอลลูนนะครับปาร์ตี้ลูกโป่งนะครับผมโดยเราสามารถหาการ์ดปาร์ตี้ลูกโป่งเนี่ยได้จากการ login เรา login ทุกวันเราก็จะได้รับทุกวันเลยในกล่องจดหมายนะครับ อยู่ตรงนี้เนาะการ์ดปาร์ตี้ลูกโป่งแล้วก็กดรับไปนะครับมันก็จะได้มาเนาะอันนี้จะแลกได้เลยนะวัตถุดิบไม่หายก็เป็นแพ็คการ์ดซูเปอร์พรีเมียมนะครับก็ในนี้ก็จะเห็นว่ามีตัวละครเยอะโคตรเลยถ้าเราเปิดมาเนี่ยเราก็จะได้ S ธรรมดาแน่นอนเพราะว่าอัตราการสุ่มเนี่ยเยอะมากนะครับ ปุ๊บ เห็นไหม <laughs> ไร้ประโยชน์สุดๆนะครับ ตามหา 3 ใบเนาะแลกเป็น 100 เพชรได้นะครับ ตามหา 5 ใบแลกเป็นแพ็กการ์ด10 ตัวละคร S บวกแบบสุ่มนะครับ ก็ตามนี้เลย ตัวละครที่ดีนะครับ ก็เป็น 3 ตัวแรกเท่านั้นเนาะ ซึ่งอัตราการสุ่มก็น้อยมากๆเนาะ แล้วก็สะสม 7 ใบนะครับ แลก 2,000 หินเพชรได้นะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมการเล่นนะครับ เล่น 1 ครั้งเนาะ เล่น 2 ครั้งนะครับ 3 ครั้งเนาะ แล้วก็มีชนะลาย ชนะทัวร์ ชนะ triple นะครับ ก็ชนะ tourism เนี่ย 300 เพชรเนาะ ลาย 300 นะครับ แล้วก็ triple 300 หินเพชรนะครับ ก็เอามาแปรรูปได้อีกทีนึงเนาะ กิจกรรมเมื่อกี้การเล่นเนี่ยเหมือนจะ reset ทุกๆวันด้วยนะครับ ก็สำหรับอีเวนต์นี้เนาะ ใครมีเพชรน้อยก็ข้ามไปเถอะนะครับ คือมันค่อนข้างที่จะเสี่ยงมากๆสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ ก็น่าจะเห็นอยู่จากหลายๆมันเคยมีมารอบนึงแล้วเนาะ ก็น่าจะสุ่มกันไปบ้างแล้วเนาะ แล้วก็กิจกรรมนี้นะครับ กิจกรรมเมื่อคราซากุระผลิบาน เอามาจากไหนนะครับ ก็จะสิ้นสุดในวันที่ 24 นี้เหมือนกันเนาะ ก็อย่าลืมเข้ามารับกันด้วยนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมโกยเพชรพิเศษด้วยนะสำหรับสัปดาห์นี้ เป็นกิจกรรมโกยเพชรนะครับ ในแผนที่โกยเพชรโกยลูกอมดาวเนาะ ในแผนที่ไหนนะ เขาไม่บอกด้วยว่าแผนที่ไหน น่าจะแผนที่เซิร์ฟสเก็ตเนาะ ก็เวลาตามนี้นะครับ ก็จะมีโอกาสเจอเพชรลูกอมดาวในแผนที่นะครับ ส่วนอีเวนต์อื่นๆนะครับ ก็บอกไปแล้วเนาะ แล้วก็มีอีเวนต์เล่นรอบนะครับ อันนี้อย่าลืม ถ้าเราเล่น1ครั้งเนี่ย1ลูกบาศก์เพชร1อันเนาะ แล้วก็2รอบเนี่ยก็30ผงลึกลับ3รอบก็เป็น50เพชรเนาะ เขาเอามารวมในนี้แล้วหรือยังอ่ะ เขาเอามารวมแล้วนะ อยู่ในนี้แล้ว ก็น่าจะ reset ทุกวันนะครับ ก็จบไปแล้วเนาะกิจกรรม แล้วก็ในวันที่ 21 เนี่ยจะมีหมีก่อสร้างกระโดดมาด้วยนะครับ แล้วก็หมีทำลายล้างเนาะ เราเข้าไปดูความสามารถได้เลยนะครับ ก็นี่นะ เป็นหมี ไปดูที่หมีตัวแรกนะครับ ผมเป็นหมีก่อสร้างกระโดดนะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากทำเว้นการ์ดก็มาดูเว้นจี้ได้นะครับ เมื่อก่อสร้าง3หลังเนี่ย โอกาส 45% ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืน ไม่เติบโตนะ ไม่บวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มด้วยนะครับ สำหรับหมีก่อสร้างนะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉัน เพิ่มค่าทาง2เท่าละ 50% ย้ายในแถว ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยอ่ะ มันไม่ค่อยออก <laughs> ดูอย่างแปลนยานี่เติบโตตั้งเท่าไหร่ก็จะออก แล้วก็มีเป็นหมัดหมีทำลายล้างนะ อันนี้เป็นเมื่อผ่านฝ่ายตรงข้าม 60% นะครับ ผลักฝ่ายตรงข้ามไปยังพื้นที่ของเราแบบสุ่มนะครับ แล้วก็ถ้าไม่แสดงผลเนี่ยจะเติบโตบวก10ด้วย เมื่อทอยเต๋านะครับ ผ่านพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนะ โอกาส 75% ทำลายพื้นที่ของฝ่ายตรงข้าม หรือว่าถ้าผ่านแลนด์มาร์คที่ทาสีอยู่ก็จะยกเลิกทาสีด้วยนะครับ ก็หมดแล้วนะ ก็เป็นจี้ที่ ไม่ดีเลยนะครับ ความคิดส่วนตัวคิดว่าไม่ดีเลยนะ ก็สำหรับอีเวนต์นี้สำหรับอีเวนต์กิจกรรมตัวละครแล้วก็กิจกรรมไอเทมที่จะเข้ามาในวันที่ 21 นี้ บอกเลยว่าข้ามไปยาวๆนะครับ ผ่านไปเลยเนาะเก็บเพชรจากกิจกรรมพวกนี้อย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องทำหรอกยากมากนะ เดี๋ยวเราจะไปดูอัตราการสุ่มกันนะครับสำหรับอัตราการสุ่มไอเทมนะครับแพ็กการ์ดซูเปอร์พรีเมียมเนี่ยจะมีโอกาสได้รับตัวละคร S คือการ์ดขยะจะได้การ์ดขยะเนี่ย 89.8% นะครับ โอกาสที่จะได้รับตัวละคร S บวกเนี่ย 10.2% ในบรรดาตัวละคร S บวกเนี่ยมีโอกาส 0.4% ที่จะได้รับตัวละครระดับตำนาน คือจะสุ่มตำนานอีกทีนึงใน 0.4 และตำนานมีกี่ตัวก็แบ่งแบ่งแบ่งโอ้โห คือสุ่มของสุ่มใน 4%เนี้ยไอ้ 0.4%เนี้ยจะมีตัวละครในตำนาน ตัวละครในตำนานก็คือตัวละครพวกข้างหลังเนี้ยนะครับ ก็ 1 2 3 4 ตัวเนาะ ก็คือตัวละ 0.1% ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับ แล้วก็เป็นแพ็คเพิ่ม rate นะ แพ็คเพิ่ม rate ก็สามารถซื้อได้ไอเทมจำกัดนะครับ ก็จะเพิ่มมาไม่เยอะหรอกนะครับ โอกาสได้การ์ดขยะ การ์ด S ขยะ 84 จุด ลืมบอกไป 10%เนี้ย การ์ด S บวกเนี่ยไม่ใช่แค่การ์ดดีนะ มีการ์ดขยะผสมอยู่ด้วยนะครับ การ์ดขยะที่ผสมอยู่เนี่ยเราเข้ามาดูตรงนี้ได้ไหนว่า เพิ่ม rate เขาไม่บอกด้วยนะครับ คือพูดง่ายๆเลยก็คือ 0.4 เป็นการ์ดตำนาน แล้วที่เหลือก็จะมีเป็นการ์ด EVO ปกติ แล้วก็การ์ดเก่าๆอ่ะ ในนี้เขาบอกไม่หมดด้วยนะ เอาจริงมันจะมีแบบเยอะมากไหนว่า ตรงนี้นะ จากที่เราเห็นเนี่ย อันนี้จะเป็นการ์ดทั้งหมดในแพ็คนะครับ แพ็คเดียวกันเลยเนี่ย โอกาสได้การ์ดขยะ โอกาสได้การ์ด S ขยะ S ขยะเนี่ยมันมีน้อยใช่ไหม แต่เปอร์เซ็นต์ออกอ่ะ คือรวมกันทั้งหมด S ขยะทั้งหมดเนี่ย 89% แล้วก็ S บวกเนี่ยอยู่ที่ 10% ก็คือตั้งแต่จูน่าลิลิตสีเลือดขึ้นไปเนี่ยก็จะมีการ์ดขยะที่เป็น S บวกอีกนะครับ เปอร์เซ็นต์ก็จะมากกว่าการ์ดที่ดี เปอร์เซ็นต์ก็จะมากกว่าตัว EVO นะครับ ก็คือการ์ดขยะ S บวกก็จะออกมีโอกาสออกมากกว่าการ์ดดีใน S บวกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือ 10% เนี่ยมีโอกาสได้การ์ดขยะประมาณ 8% เนาะ แล้วก็การ์ดดีประมาณ 2% หรือน้อยกว่านั้นอีกนะ น่าจะเข้าใจนะครับ แล้วก็เพิ่ม rate เนี่ย แพ็คเพิ่ม rate ซูเปอร์กับซูเปอร์พรีเมียมเนี่ย บวก1กับบวก3เนาะ ก็ตัวละครระดับ S เนี่ย 84.98 เอ้ย 89% เนาะ แล้วก็ระดับ S บวกนะครับ 15.11% 15.11% มีโอกาสได้ตัวละคร S บวกที่ปรากฏบรรดาตัวละคร S บวกมีโอกาสที่จะได้รับตัวละครในตำนานคือ 0.4% ก็คือจะมีเพิ่ม rate มาใช่ไหมล่ะ 10% อ่านถูกแพ็คไหมไม่ถูกดิ 0. เอาใหม่ 0.696% จะได้รับตัวละคร S บวก แล้วตัวละคร S บวกหน้าแพ็ค อย่างแพ็ค Evo อัสลันเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้ Evo อัสลัน อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ เขาไม่บอกเลย เขาไม่บอกนะครับ ไม่ทำไมไม่บอก อันนี้อัสลันใช่ไหมอัสลัน ในแพ็คไม่มีอัสลันเหรอ นี่นะครับอัสลันเปอร์เซ็นต์ก็จะมากกว่าตัวอื่น แค่เท่าไหร่ ฮะ มากกว่าตัวอื่นประมาณ 1.8% 0.18% ก็คือเพิ่มมาแค่นั้นอะ แล้วก็โอ้ยคือแบบยากมากอะบอกได้เลยว่ายากมาก ก็คือโอกาสได้รับอะ ก็อยู่ที่เท่านี้ถ้าตีดูแค่ตัวเดียวอะ ก็อยู่ที่บอกไปเมื่อกี้ไปไหนละเนี่ยแค่คือแค่เนี้ย จาก 100% มีโอกาสได้รับเท่าเนี้ย นี่เขาเพิ่มเรทแล้วนะ เนาะแล้วก็ตัวอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ อย่างเพิ่มเรท Evo รากอนเนี่ยรากอนก็จะมากสุด ที่เหลือก็ จะเท่าเดิมเนาะ คือเพิ่มแค่เนี้ยคือมันไม่ได้ส่งผลมากเท่าไหร่เลยอะ <laughs> คือเราก็ยังมีโอกาสได้รับเกลืออยู่ว่างั้นแหละ <laughs> นะ คืออีเวนต์เนี้ย เกลือนะครับผ่านเลยนะครับเกลือ คือถ้าเรามีคืออีเวนต์เนี้ยมันน่าจะเป็นอีเวนต์ให้เราเอาการ์ดอันนี้กลับมาซื้อมากกว่าเนาะไม่น่าจะให้เราสุ่มหรอกเพราะว่าแพ็คนี้ มันน่าจะยากไปหรืออาจจะให้เราสุ่มเล่นๆนะครับไม่ได้สุ่มจริงจังหรือเปล่าเนาะแต่อย่าไปสุ่มนะครับ รอเก็บของฟรีนะครับเพราะน่าจะ login แจกบ้างแหละนะครับเนี่ย เปิดอันนี้ไปก็ได้เนี่ยได้7วันแล้วเนี่ยได้7แพ็คแล้วแล้วก็รออัปเดตใหญ่ทีเดียวเนาะน่าจะมีตัวละครดีๆเข้ามานะครับก็รอติดตามต่อไปนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคนมาเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ